มาที่หุ้นเด่นของเราประจำวันนี้ก็เป็นหุ้นของพี่ปุ๋ยเลยนะฮะเป็นตัว JWD นะครับเดี๋ยวผมขอปรับ
ค่ะ
format ครับเชิญพี่ปุ๋ยเล่าก่อนเลยฮะ
ค่ะ ตัว JWD เมื่อวานมี Opportunity Day พอดีนะคะ แล้วก็ผู้บริหารมีการพูดถึงเรื่องผลประกอบการไตรมาส 3 นะคะ ซึ่งดีขึ้นทุกธุรกิจเลย จะมีแผ่วๆไปนิดนึงก็คือเรื่องของชิ้นส่วนยานยนต์นะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เป็นปัญหาเขาโดยตรงนะคะ แต่ว่าลูกค้าบางค่ายรถยนต์ที่มีการ ขาดแคลนชิปนะคะ เพราะฉะนั้นการขนส่งที่เป็นขนส่งชิ้นส่วนยานยนต์ก็น้อยลงไปหน่อย อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเล่าให้ฟังแล้ว อีกอันที่ดีมากเลยคือธุรกิจที่เขาไปปักหมุดในต่างประเทศมานานแล้วนะคะ คือเวียดนามแล้วก็กัมพูชาวันนี้ยังไม่มา กัมพูชาเนี่ยหุ้นที่ไปลงทุนเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ทำนิคมอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากเปิดประเทศกันแล้วเนี่ยเชื่อว่านิคมอุตสาหกรรมที่พม่าที่กัมพูชาก็จะขายได้ แต่ในส่วนของเวียดนามเนี่ยค่ะปรากฏว่าเขาก็เจอโควิดหนักๆเหมือนกัน แต่ก็สามารถควบคุมเป็นพื้นที่อย่างเงี้ยได้ บริษัทที่ไปลงในเวียดนามชื่อ Transimex นะคะทำธุรกิจเหมือนกันกับ JWD เลยในไตรมาส 3 เนี่ย ส่งผลกำไรมาให้เยอะมาก คือฟื้นกลับมาเร็วมาก พอมองไปในข้างหน้าไตรมาส 4 จะมีอะไรบ้าง ไตรมาส 4 เนี่ยค่ะเขาจะไป รวมธุรกิจที่เราเคยได้ยินกันแล้วนะคะ เขาไปร่วมลงทุนใน ESCO ESCO ก็จะเป็นท่าเรือคนหนึ่งที่บริหารท่าเรือในแหลมฉบัง ซึ่งหลายท่ามากนะ เป็นท่าที่ใกล้ๆกันกับ Barge Terminal ที่ JWD เขามีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะรวมผลประกอบการเข้ามาในช่วงไปรับรู้ส่วนแบ่งกำไรอะค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกาปีนี้ในปีนี้นะคะ ก็ในไตรมาส 4 ได้มา2เดือน พอมองไปในปีหน้าการเติบโตที่เรามองว่ากำไรน่าจะโตได้เกือบๆ 30% น่ะอาจจะมี upside ซะด้วยซ้ำไป เพราะว่ามีดีลในปีนี้อยู่ประมาณ 5-6 ดีลก็จะไปอยู่ในปีหน้าเต็มปี แล้วก็ได้เขาเรียกได้synergy กัน อย่างยกตัวอย่างเช่นตัว My Cloud Fulfillment นะคะ ก็คือเป็นลูกค้าที่เช่าใช้คลังสินค้าของ JWD อยู่แล้วเนี่ยแหละ แล้วก็ JWD ก็ไปลงทุนในตัว My Cloud Fulfillment ไปถือหุ้นอยู่ ถ้าวันนี้ก็ร่วมๆประมาณเกือบ 20% แล้วนะคะ Fulfillment เนี่ยทำอะไร Fulfillment ก็คือเป็นตัวตรงกลางระหว่างการที่พวกเราผู้บริโภคนะคะ เวลาเรากดสั่งซื้อสินค้าตาม Marketplace ต่างๆ Lazada Shopee หรือในแอปอื่นๆเนี่ย พอสั่งปุ๊บใช่ไหมคะ เรากด order place order เสร็จปุ๊บ คนตรงกลางอย่างเช่น My Cloud Fulfillment อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปรับออเดอร์จากพวกเรา ทำการจัดของขนส่งแพ็คของแล้วก็ส่งมาให้พวกเราที่บ้านนะคะจะเป็นท่อนกลางที่ส่งมาให้ถึงผู้บริโภคซึ่งเป็นงานเบื้องหลังแต่มีความจำเป็น My Cloud Fulfillment เขานอกเหนือจากการทำระบบตรงนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องมีซอฟต์แวร์นะคะซึ่งเขาก็ทำอยู่แล้วก็มีเพิ่งบริการที่เพิ่งเปิดใหม่ชื่อ JWD Health Connect Health Connect ก็คือเป็นการใช้เขาจะทำพวก Logistics Supply Chain ตรงนี้ค่ะใช้ expertise ของตัวเองในเรื่องของการจัดการขนส่ง มี
ครับ
ห้องเย็น มีห้องเย็นแล้วก็รถขนส่งที่เป็นรถเย็นตรงนี้ค่ะลูกค้าอาจจะเป็นโรงพยาบาลสภากาชาดสมมุตินะขนโลหิตขนเลือดอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างทางที่จะขนไปอีกที่หนึ่งต้องใช้ความเย็นในการขนส่งก็จะมาใช้รถเย็นของตัวJWD เนี่ยแหละที่เรียกว่า Health Connect นะคะมีการทำฟีสมาแล้วสักระยะหนึ่งทดลองใช้แล้วปรากฏได้ผลตอบรับที่ดีทีนี้ก็เลยจะเปิดบริการเป็นจริงเป็นจังไปเลยในปีหน้านะคะส่วนอื่นๆที่เขาไปร่วมลงทุนมาอย่างเช่นพวก VNS Transport อะไรอย่างเงี้ยค่ะปีหน้าก็จะรับรู้เต็มปีแล้วก็ คลังสินค้า Smart Warehouse ที่ไปร่วมกับ JWD ตั้งไปร่วมกับ Origin นะคะตั้ง JV ขึ้นมาชื่อ Alpha ครั้งแรกน่าจะเสร็จประมาณกลางปีหน้าแถวๆประมาณพฤษภาและอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณปลายปีอันนี้ก็จะเริ่มมีคือเปิดปุ๊บมีรายได้มีรับรู้รายได้ได้เลยไม่ต้องหาลูกค้าเพราะว่า Origin ก็มีลูกค้ารออยู่แล้ว JWD ก็มีลูกค้ารออยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบเพิ่งเปิดมาแล้วก็เพิ่งเริ่มขายของหาลูกค้าไม่ใช่เปิดปุ๊บก็มีลูกค้าได้เลยคิดว่าเริ่มเปิดเนี่ย utilization ก็อาจจะขึ้นไปประมาณ 50 ถึงเกือบ 70% แล้วด้วยซ้ำนะคะราคาเป้าหมายในปีหน้าเรามองไว้ 23 บาทค่ะอันนี้ใช้ DCF ค่ะ